ดูครับ
อยู่บ้านนอนบ้าน
ปลาเยอะแยะ โอ้
โอ้ หน่อย
จะลาบปลานะวันนี้ ลาบปลาดุกก็สองตั๋ว ไปแล้ว มีฟืนด้วย สองตั๋วนะ เฮาจะเอาสองตั๋ว ตั๋วแรกยังบ่ได้เลยนะครับ รอกำเดียว รอกำเดียวตี้นี่ รอกั๋นไปยาวๆ เอาแล้วครับ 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 เอาแล้ว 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 หลุดไปแล้วครับ
โอ้ อันนั้นป้อมกูอยู่บ่หายแล้วว่าปุ๊ดแล้วบ่
อ๋อ จี้วะนะ โอ้
เอา ตั๋วย่อยนั่นน่ะ <laughs> โอ้ จี้วะ นะครับปากกาครับผม นกหูดับหัวจอกนะครับแต่ที่หายละมันลาบหวานในนกนะครับ เอาออกมาใส่ข้อเอามาหา ทิ้งแล้วนะ เอาข้อมา
เย็น ลมเย็น เอาแล้ว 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 บัดติด
มันว่าจมมัน
แล้วน้อยก็เอะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
ไล่ปลาขาววะ
เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ
ฮะ ไล่ไปปลาขาวครับปะ
ปลาในนี่มีนักเนาะ ปลาดุก ปลาลิน ปลาสะปะ ปลาขาว ปลาซิว ปลาสะเด็ด ปลาก้างก็มี ปลาบึกก็มี 4 ตัว เต่าก็มี ติดตามนะครับ ตัวแรกจะมาหรือเปล่า โอ้ ปวกขึ้น เปลือก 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 ก็เกลือมาใส่ ละอ่อนไหมอย่างละอ่อนอ่ะ ฮะ
ลูกหลานนี่มันระวังมาได้นะ
ถ้าข้ามมา
กล้องบอกเฮ้ยฮานี่
ปล่อยฮะ
เดี๋ยว เอา ถ่ายรูปก่อน
ฟังโคตรเลาะ
โอ้ปลาก้างมันลืนแล้วเนอะลูก
เออแบบนี้
ปลาก้างใหญ่เนี่ย หางแดงหางแดง อ๋อ โอ้ย
อะไรได้โจ้งคุณแต่
ลูกลูกพวกลูกพวก เอาป่าเบสกันลงนี่ลง เอา
ป่าตัวเต้า
ได้ปลาตะเพียนโดยเจ็ดง่าย
พอนะมาแจ้ตัวมันน้อยๆเนอะ โอ้โหข่อยมันถูกครับ
ปล่อยปล่อย โอ้
ก้างไม่เฮยน่ะ
ให้มันนักลาบเอ้า
ตัวใหญ่อะ
เอานะเนี่ยพอค่อยติดต้อง
นะว่าบอกเอานะว่าถ้ามันใหญ่
เออ
เขาจะเอาปลาดุกอย่างเดียวนะครับ
ปิดบัติ
โอ้โห นี่ครับ ปลาดุกครับ โอ้ใหญ่ขนาด3ตัวจะลาบเย็นนี้ครับ รอติดตามครับ
มันลำเนี่ย
แล้วก็มีที่เป็นตอนเมื่อก่อนเลย
ควรนายนะครับดาบจัดเจ้า
มันพวกว่าเอาหัวละแอนเนาะ
ซอยซอยซอยแล้ว
ฮะ
เป็นกรอบ
เดี๋ยวซื้อหนังหมูแม่พี่เจ็บกรอบเอา
นี่
กรอบหมดอ่ะมันเนี่ย
อันนี้หอมแดง ทอด
เดี๋ยวไปซื้อ
เจียว
เพิ่มมาสัก100เนาะ
ไฟดังแล้ว รอเตรียมของก่อนนะครับ
แกอย่างน่ะ ไอ้หุ้มเราทำแบบนั้นน่ะ
เอ๊ะมันเล่นนอน เอ็นนั่นนะ มี
เอามีค่อยป่ะ
7 ขีด9 ขีด
เอามีค่อย
ละกิโลด้วยนะไอ้ลบ
ฮะ
ตัว
มา
7
ขี้
แล้ว
ขีด 9 ขีดกิโล4 ขีด
กิโล4ขีดตัวนั้นน่ากิโล4ขีดที่เนี่ยฮะ
ดึงไป
ธนาคารปิดหมดผมเองครัว
เอาเจียวเหอะ ลบเนี่ยนี่ด้วยอ่ะ เจียวเหอะบอกนะ
ได้ยัง เยี่ยมได้เนี่ย
นี่
เขาไม่อ่ะ ลองบอกแฟนเลยแฟนหอมหอมเนี่ยไม่ลูกนี้ แต่ได้กินเนี่ย
ถ้าเขามาไม่เลย
โอ้ โหคนน้อย
ซอยซอยซอยเออนะซอยเลย
เนี่ยก็จะ
มันลอยแล้วตาเนี่ยร้อย
บอสสาย มันใช่
ร้อยสายเลย
คือมันกรอบแล้วมันหัวมิดโกกเนี่ย
โอเค
มิดโกกอ่ะ
รอดูขั้นตอนต่อไปครับ
เดี๋ยว มีกะ
มันคือกะละมังป่ายวะเนี่ย เครื่องในถึงป่านะแค่ป่ากิโลป่ายวะ
ครับเลย
หาไม่ค่อยเขาจะมา
หยัง
ป่า
ว่า
3 ตัว 2 โลป่า
ปลาตัวนั้นกิโล4 ขีดอ่ะ ตัวนั้น9อ่ะตัวนั้น7อ่ะ
ใส่หลัว
ใส่รุ่นเดียวครับ
เดี๋ยวร้อนร้อนมีกระจับที่บ้านเนอะ
อยู่ไหมป่ะ
แม่เป็นห่วงรถ
เอาหยัง
มีไว้ป่ะมีดอ่ะ
โอ้ โอ้ย
แต่ที่แม่เป็นห่วงรถ
เอาไว้ไหน
ง่ายเฮ้
ทำนะ
เอา
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดูต่อ เนาะอะไร หมดวะน่ะ หมดเนี่ย
หมดเลย
ไม่ถึงแก้มกัน
ลำลำวันนี้บ่ เดี๋ยวซี่เนี่ยบ่ เลี้ยงสาแค่ได้กินแต่ว่ากันนี้เนี่ยบ่
เกี่ยวเครื่องในครับ เอาไว้ใส่กับลาบป่า อันนี้คงจะเมินอยู่
โอ้ถ้าปล่อยแห้งแล้วก็ได้กว่าหอมนะเดี๋ยวอาจจะไปดำไฟลูกมันเลย นึ่งป่าป่ะ นึ่งป่าลูก นะ ฮะ เอาเกียร์ตียองฮะจ้วงเขาหน่อย จะกินปะ
มาเออ
เอาจ้วง
เราหนึ่งท้อง
โอ้ยใจสูงเหรอมึงอ่ะ
เกือบแล้วครับเกือบแล้ว
หัวมันสูงหน่อย
โอ้สูง
นี่มันหมอกของอ่ะ
เกือบไปเด้อเกือบได้แล้ว
โอ้น้องเปิดพัดลมมา
โอ้เรื่องอะไรมัน
ก็ยังมาเย็นมันหมุน
รอสักกำ
เปิดลาดฟ้ามา
นี่เพิ่มนะครับอันนี้ กลางออกไปเนี่ย ไอ้หงเนี่ยมันแล้วใจเพื่อ
ฮ้อน
หนึ่งสูตรหนึ่งอันนี้ เอาป่าเป็นหนึ่ง
สุกเรียบร้อยก็คือแมว
พ่อครัว หลับ พ่อครัวยำผมมี โอ้ใจ
จัดไป สวัสดีบ้านเร่ง
ช่วยกันช่วยกัน โอ้
น่าใช่คำเดียวเลย รอกินก่อน
หอนโคตรโหดโคตร ซอยจีนมัน
ต้นหอมป้อมหมูก็หรอนี่ก่อนนะ
จีนมันหลับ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 
ยังอ่ะ
ต้นหอมป้อมมีก่อนโหอะไร
นี่ก็
เอามาอย่าง
เตรียมหมดละ
อะไรอย่าง
แกนเอาไปซอยหน่อย
ไม่ได้กระมังวะ
ไปท้องซอยแล้วเนี่ย
อืม อุ้ย
ไม่จะ
มือนั่นน่ะมือเงียบวันนั่นน่ะ
เจอกับไซส์กลางออกนะครับ
ผมฟังแล้วก็ออกเถอะ
มันเหลวนะ
มือนะ
10,000ไปกัน
เอาวะพูดถึงมัน ต้องเอามายองเป็นตัวเป็นตัว
จะบอกหิวความจ้ะ
อืม
ไอ้สูตรใหม่เนาะ ไอ้สูตรใหม่
สุกแล้วต้ม
ชาวไรก็ลืม
สูตรปลานึ่งเนี่ย เอาไปนึ่ง
ลาบมันแล้วมั้งป่ะก้างกึ่งอ่ะ
นั่น
เกี่ยวกับว่าเอาไปนึ่งแล้วมันบะคาวก็อย่างเงี้ย ฮะ
ฮะ
พ่อขัว
ให้เกี้ยว
ราคาได้ไหมเห็นไหม
ฮะ
โอ้ยมันนึ่งมีใบเตยอ่ะ
อ๋อมีใบเตยด้วยมันเหมือน ใส่ใบเตย
หนังมันให้ลำ
จะหลับทั้งหมดเลยนะครับ ปลาสามตัว
ต้องเอามายองมันต้องมี
อ๋อนี่มาเทเหมือนกัน
แล้ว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 
อืม
แล้วแล้วอันแล้ว
ไม่มีปัญหาคือที่มีปัญหาคือมันฮ้อนอ่ะ
ร้านมาได้ยูทูบเบอร์มาเลยเนี่ย
ให้กำให้กำให้กำจนเลย
เดี๋ยวไปดูนะก่อน
นี่แหละวันนี้แหละวันนี้นี่
ดูเจียวหอมก่อน
โอ้โห
เจียวเครื่องน้อยเจียว
นี่ยังฟองเลยเต็มห้องขัง
กรอบเนอร์นี่กรอบขนาดเนอร์
ไม่อยาก
เดี๋ยวเราจะไป ดูตอนยำผมกัน เพราะตอนนี้ทำเครื่องเคียงก่อน เอาดีๆเสียงลาบของเรา
เอาแล้ว ย้อนซ้ายย้อนซ้าย
ลาบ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 
กัน
อ่า
ตาเข้ากัน
เอาเหรอ
ฮะ ชอบยา
โอ้โหต้มน้ำหมดแล้วเหรอ
ต้มสปาเนาะ
เออ
เอาน้ำต้มตัวแกยอมอ่ะ
เมาอ่ะ
อืม
กินแล้วก็นอน
นี่
บรรยากาศก็รับ
ต้มหัวปลา
เมื่อคืนมารับ
ต้มหัวปลาก็ไม่
แต่คือถ้ามาแบบนี้ค่ะ
กว่าจะได้กี่นี่มือเนาะลาบป่าเนาะ
ว่าย้อนจะเตะเลยกัน แต่โค้งเลยแบบ
ปล่อยอะไร
งานเนี่ยเก๋ก็
ใบมะกรูดทอด
อาย
หอมเจียว
เปิดมา ปีน้องแต่งบ้านฮะก็ตึงมาช่วยบรรยากาศเปิ้นยกกระโตกมาแล้วอย่างแก่ละเอียดนะโอ้
ผักเฮลหอมด่วน แล้วนี่อันนี้เครื่องในทอดกรอบ
เขาจะเล่าหัวมัน
อันนี้เครื่องปรุง
นี่จ้ะ ก็
เครื่องปรุง
กูฆ่าตึงบ้านนะหัวคอกอยู่แล้ว
มีอีก เดี๋ยวมีอีก ดูครับ
มันยังมาอยู่บ้านนั้นมา
อืม
อยู่บ้านกับ โอ้เด้อถ้ามากินกันนะ
ลาบเหนียว
กินปุ๊บนะฝั่งเกลียวหรอกถ้ามันลืนปุ๊บมันได้กินแบบอีกา
กูน่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ
เราหลุมตายมากี่ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ
ต้องสมัคร
เอา ตอนนี้ได้เวลายามแล้ว อันนี้พริกลาบด้วยหน่อย
เอาใส่เข้าไป
พริกลาบทำเองเนาะ
อีกันเดินขนาดกัน
มันได้กินเนาะ
นั่งก่อนเนี่ย
เนี่ยลอง
ถ่ายนี่ตัวน่ะนี่เหมาะขนาด
บางไฟ
เออ
ตักตัวนี้พี่โป้ เผื่อเจนหน่อย
ไหนเจ็บอ่ะ
มันบ่ได้มาขอให้มาขนาดมันว่าเพื่อนเล่นน้ำมันว่า
มันมีคนถือซอง
แล้วมาเอาน้ำใส่กันเขาใส่น้ำมาหน่อย
ฮะ
อันนี้หอมเจียว
นี่เลยชูรสไหน
เปิ้ลเล่นน้ำแหละแล้ว
ใส่ให้ถูกใจเด้อ
เราใส่หอมเจียวใส่หอมเจียวเข้าไป
พูดเลยล่ะ
เดี๋ยวพวกกูแล้วรอพวกอ่ะ
เซฟกระทะเหล็กมาแล้ว
พวกถูกประกาศรอ
มันเปิดการเมื่อคืนบื้นป่น
อายิโนโมโตะใส่หมดเลย
เนาะ ว่า
เปิดร้านขาย
ร้าน
หมดเลย
ของไงแม่ ขายข้าวขายเนี่ย
เปิดได้ละ
น่ากินได้ละ
อร่อย
ชอบดูเลย
แต่เหล้าไม่กินด้วยอ่านั่นอ่ะ
เอาน้ำมาหน่อย เอาน้ำมาหน่อยตัวนี้
แปลกหัวละ
ต้องเปิดตัวหา
อาบน้ำก่อนเด้อ
ว่าน้ำเออน้ำตะโบนะ
เอาน้ำออกมา
เออใส่นี่ไงรูปนี่ไง
ใส่ที่พริกอ่ะ
เข้าได้มาล้ำ
แป้ง
มึงแหวนนอกอ่ะ
โอ้โห
ซุปเปอร์
ฝีมือ
ซุปเปอร์เลยซุปเปอร์
หน่อยละแป้ง
ใส่น้ำซุปเข้าไป
ตามนะ
เอาก็ตามไปถ่าย
ตาม
มีพริกลาบหอมเจียว
พริกลาบผมมีขายเนอะ มาเป็นลาบ
พริกลาบมันฝ่อน
หมูเจียงใหม่เนี่ยเขาทำ YouTube นะให้กินนะขายพริกลาบคุณลายอ่ะ อ่ะ เขายังไม่กิน
มีกันหลับอะเชียงใหม่
คนดูก่อนนอกนะ
เขายังไม่กินแรงหรอ
มันต้องมีลาบโดยแคบหมูโดยห้อง เข้าซอยห้องเขาต้องแปลงหรอ
หีบน้ำให้เหมาะได้
เอาน้ำปลาใส่ไป
ลงเข้าไป
แต่ชัว
รสชาติตามชอบ
ใส่ห้าหน่อย
ฮะได้ใส่กัน
เขาไม่ใช่ฮะป่านี่เขาแล้ว
มึงสามสามหมดเนาะ
ใส่เตอะพริกหน่อยไอ้แบบนะ
ก่อนจิ้มกัน หมดนะ
ตั้งปัง
ฮะ
บอยตุ้มกันทางอาจารย์มาเอาซอยได้มาซอยเลยตุ้มฮะให้ซอยที่หลัง
โอ้ลืมไป ลืมใบยา
ช่วยแล้วกัน
สวยแล้วใส่เข้าไป
โอ้นี่ยาทิพย์ยาจัน
โอ้โห โหล ลาบป่าเด้อ เออ มาไอ้โลบ
มาซอยการกิน
ไปร้าน
ไอ้หลอน
บอกให้มันมาแล้ว
ร้านเขากับโตกินข้าวสองกอมแล้วไงก็
เอาละลืม ไปถ่ายพูดมาโอ้
มาที่อ่ะ
ลืมนี่ไปเหี่ย
ม่วนขนาดอีดอกแล้วกันนี่ไปไหนจนตอนนี้ม่วนขนาดว่ะ
ใส่เครื่องหน่อยแล้ว
เดี๋ยวตัวอีมันไปคนตี้อ่ะ
อืม
ดึงสิ
หน้าตาน่ากินเนอะ
ข้ามาเลยหา
หมดแล้วครับ
หมดละ ไม่เหมือนเป็นกู้นะเขาให้มาเป็นกู้
เดี๋ยวเข้ามาแต่หรอ
ไปไปกินข้าวเล่นน้ำอ่ำปั๊มมาเนี่ย
แล้วมันได้800นี่ไปได้มันฝั่งโฮมอ่ะ
นี่เขาไปเอวหน่อยมันมืดอะ
หน้าตามันน่ากินเลยหน้าตามันเนาะ
จิ้มไหม จิ้มก่อนจิ้มก่อน นี่ได้จิ้มด้วย
จีมาซื้อซอนนี่พอเลยกัน
กลับมาขนาดนั้น
ผมมาห่อละ มืด
ผมเนาะ พริกลาบหัว
เดี๋ยว
มาเพชรอ่ะ
ประเภทยากห้ากลัวมันเพชรอะกะ
ไป
มันเติมได้แล้วเนี่ย
โอ้ เห็นไหมครับ โดดมีก่อนลูกโดด
ใครว่าเสียขนาดนั้น
เดี๋ยวถ้าพวกกินให้ได้แบบทำติ้งนะพูดนะยังพูดนะ
ปอกกินห้อยงูๆแล้วเนี่ย ก็หนาน่ะ
พริกลาบทำเองบ้านนี้กินลาบเลย เอาแล้วก็บ่ะ
หวมชุดเข้าใน
มันบูจะมือเนี่ย
จะเบอร์จะเบอร์
ได้ของถูกก่อน
เดียวให้เข้านี่อย่างเดียวอ่ะ
ลาบกันมาก
รักกันนี่ไงให้พ่อ
ครับ
ให้พ่อตรงไหนเกมให้พ่อกินหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะดาแล้วครับ
น้ำมันเส้นก็มีครับ
เกมขึ้นมากิน
จะมาเอามันได้ เกม
น่ากินไหม
จิ้มให้ดูก่อน
ลืมซื้ออาหารให้มัน
นี่หนึ่งพุงอ่ะ
เนาะ
พุงอ่ะ ซุปมัน
พูดถึงงานมือที่เขาลงนะ
เหมาะเหมาะ
เขากินเหล้า
อันนี้มันได้ใส่หอมนี่ตัวเหรอ นั่นเนี่ยมันใส่ให้หมด
กินเหล้าอ่ะ
กรอบกรอบพันยังมาซอยน่ะ
มันใส่ให้หมดเหรอ
เพราะมันน่าขนาดนี้กับว่าเก้มไง
หอม
มากเกิน
ไหนแค่
น้ำมันไม่ได้แล้วแกอ่านมาสักอย่างกับปรุงอย่าง ก็แค่มันก็ดีเลยเนอะ
ผมว่ามันได้ปรุงทุกอย่างเถอะหอมผมพริกก็แรงแบบเนี่ยอันเนี้ย
ใส่ที่แต้เข้าไปแต่หอมก็ใช้ที่จิ้มอยู่ติ๊กๆอ่ะ
แจงอ่ะ
ผมว่ามันได้ใส่ทุกอย่างมันกระจางแค่
ใส่พริกลาบอ่ะ
รสดีอ่ะ
ที่หลังเราถอกเขาห้าถอกก้านกาบดีอ่ะ
มันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอยหมดเลย
ขอดูหน้าตาหน่อยสิ
ลองฟอย
นี่ เอาไปเจ๊งๆ
โอเคแล้ว
น่ากินน่ากิน
หุ้นส่วนมันว่ามาหาแล้วเอิ้น
มา มา
หากับมาอย่างไร
ใส่หันโต๊ะเอาไว้เอาวางเลย
เต็มที่
หน้าหอมนี่ปอละ
มาเข้ามาต้องห่วงเข้าไปให้มันเลอะป่ะเข้ามันเลอะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวกินด้วยกันเป็นหมูเลย ลามดี
มาด้วยกันหลาย
งานมันแม่ได้ไง
นี่มันไอ้สุด
ๆอยู่ห้าคอยไว้หนัง
เราจะแม่แค่
มาให้มา
มาเนอร์มาเนอร์ ลาบปลา
นี่ครับ คุณของใหม่เหรอ
ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้โหนอน
ใช่ สัมภาษณ์
บอลกัน
สัมภาษณ์คุณหลับ
เอาให้คนแล้ว
นี่
ว้าย
เรากินพอแล้ว
เอานี่นอนเลย อืม
กินหลายๆ
อ่ะ
นี่ครับ
มา
ผมกอก
ผักอ่าน
ดูน้ำซุปหน่อย
ไม่พออ่อนว่ะ
กอก
เนี่ยบอกว่า
ใช่
ผักอ่านไม่ห้ามบะหมี่นะป่ะ
เออนี่นอกประกอบ
นี่มา
กอกสีขาวสีแดงแล้วกัน
แล้วมันสีเขียว
โอ้
แล้วว่าผัก
ว่าน้ำมันไหล น้ำมันไหล
อย่างนั้นเปล่า
อืมขอ
ไปละ
จางอะใส่ จางอะเจ้าละจางอะใส่ก็
นี่ยังเด็กจีนด้วย
เนี่ย
มาเนอมาเนอลาบปลา
ไอ้ จวด
ป่านี่สุกแล้วเนาะ
โอ้ก็
ทำไมล่ะ
ยอด
ไม่กลัวปลาคุ้ม
ยังเสืออยู่ป่ะ
ก็บวกกับซอย
มันลำเลย
คุกคุก
เนาะ เดี๋ยวบอกก็ดีแหละลำอ่ะ
นะ
หลับตาเลย
โอ้โหไอ้ผมพัง
มันมีเบื่อ ใส่นวดถุงแล้วทาน
เนี่ยเข้า
เข้าไปเยอะเลยป่ะ นี่เข้า
หัวขึ้นมาเลยเมียก็มาแล้วก็ได้ค่ะพูดกับมาอย่างเมียนะ
ไอ้โทษเหมือนเจ้ามือนี่
ก็ไปหัวเสร็จนะ
อร่อยมากครับ
อ่ะเดี๋ยวนะเอาหน่อย
ครับ จะเปื้อนมากินครับ
เอาอะไรเนี่ยจะอะไร เอาเลี้ยง
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเลี้ยงแล้วเขาต้องกินอิ่ม
เอาที่เขาพ่อไหม
เออ
แล้วรอบ
แม่
ไอ้นี่แหละมันดุ
เออมีแม่ไอ้โลเพกะ เออ ไปตรวจเรื่องนี้กะ เออ
มุตีก็มันดีอารมณ์อ่ะ
เออ
เข้ามาแล้ว
อร่อยกำลังมา
มากินเถอะเร็ว
นี่ก็มากพอกันแล้วนั่นเนาะ
โอ้โอ้
ของบ้าซื้อ
โอ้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  เนาะ
แล้วมาสอนที่หลับผมหน่อย
หลับหมูมีนะก็เราเนี่ยหลับหมูมี
มาที่หลับหน่อย
เอาว่ะ
มาสอนแล้ว
เติมได้หรอ
ลืมไป
ทงได้กี่ไม่รู้น่ะกิโลสี่
ตัวเดียวอ่ะ ไม่ใช่สองตัวแรกนะ
ตัวแรก 9 ขีด ตัวที่สองได้7
พักน่าเป็นเลิกกับทั้งหลัง
ตัวที่สามกิโลสี่
อะไรแม่แอม
กิโลสี่
สมบูรณ์อ้วนๆเลย อันปลา
อาจารย์ว่าโอ้พอเนี่ยมันแห้งแล้วเนาะ
กินแล้ว
มันน่าเชื่อว่ามันหน่อยโวยขนาด
บอกเนอะว่าลามเหมือนลามอ่ะ
การนึกขนาดปลาควายเลย
ตามขนาดฮะ
ที่การนึกขนาด
ขนาด
ผมชอบเพชรล่ะ
อันนี้เราถ่ายทำก่อนโควิดรอบสามจะมาเนอะ
การนึกขนาดเลย
อีกอ่ะท็อปมันยอม
มากินลาบเนี่ยกะ
หันงอมใส่งอมใส่
ลาบควายแล้วต้มมันเนี่ยเครื่องในอ่ะ
ขับรถไปกาดเอาแล้วหูตัวแล้ว
ฟังไว้
ลำลำหลอกใบนั่นน่ะ
ดูบรรยากาศ
ฟังไว้เหรอ
กินใบมันอ่ะ
ไปเลย